รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะ เชิญรับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ไปกันที่ข่าวแรกค่ะ เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการประจำปี
เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการครั้งที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ สามสิบห้า อำเภอแม่สอดตรวจยึดแก๊สหุงต้มของขบวนการลักลอบขนส่งแก๊สเถื่อนได้ของกลางถังแก๊ส ห้าสิบ ถัง โรงเรียนอิสลามศึกษาจัดกิจกรรมเดินรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก
ไปกันที่ข่าวแรกค่ะ เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะผู้บริหารครั้งที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลนครแม่สอดครั้งที่สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมโกเมน เทศบาลนครแม่สอดโดยมีดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานในที่ประชุม พร้อมด้วยนายกันกันนิน ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปงละคร นายอำนาจนันทหาร รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด เลขานุการที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครแม่สอด ประธานสภา รองประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองงานต่างๆเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง โดยมีเนื้อหาที่ประชุมว่าด้วยเรื่องการปฏิบัติตามนโยบายคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช เรื่องข้อสั่งการและนโยบายการทำงานให้กับฝ่ายต่างๆ แปด ประเด็นประกอบไปด้วย หนึ่ง ขอบเขตอำนาจของหัวหน้าคสช และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง สอง ตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อปฏิรูป สาม กำหนดหน่วยงานส่วนราชการกรอบการทำงานให้ชัดเจน สี่ สร้างความเข้าใจที่ตรงกันเรื่องลำดับการทำงานของทุกฝ่าย ห้า กำหนดแผนงานและโครงการริเริ่มใหม่ หก ความโปร่งใสและวินัยการใช้งบประมาณและไม่ผูกพันรัฐบาลใหม่ เจ็ด ให้ทุกส่วนราชการมีส่วนร่วมในการบริหารราชการ แปด การมีคณะที่ปรึกษาในการทำงานของส่วนต่างๆสำหรับการจัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์จัดเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนในโรงเรียนสังกัดเทศบาลและเรื่องการโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดตากที่ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่สำหรับผู้ว่าราชการจังหวัดตากคนใหม่คือนายสมชัยหัตถยตันติซึ่งเคยดำรงตำแหน่งนายอำเภอแม่สอดมาก่อนและการพูดคุยระหว่างผู้นำท้องถิ่นในอำเภอแม่สอดกับพันเอกเทิดศักดิ์งามสนองผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่ ในเรื่องของการทำความเข้าใจกับประชาชนในการจัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์และการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนซึ่งเป็นหัวข้อสำคัญอีกหัวข้อหนึ่งของโรดแมปสามระยะสู่การเลือกตั้งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.และปัญหาสำคัญที่ยังอยู่ในช่วงของการเร่งแก้ไขปัญหาคือปัญหาขยะที่กำลังเป็นที่เดือดร้อนของประชาชนในเขตเทศบาลโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเป็นฝ่ายดูแลงานด้านนี้อยู่ได้ทำการแจ้งหนังสือให้แก่บริษัทที่รับเหมาจัดเก็บขยะให้เร่งทำการปรับปรุงระบบซึ่งขณะนี้ได้แจ้งไปแล้วถึงสองครั้งและไม่ได้นิ่งนอนใจกับปัญหาขยะที่เกิดขึ้นในเขตเทศบาลนครแม่สอดซึ่งได้เร่งแก้ไขปัญหาควบคู่กับการเร่งหาผู้รับเหมารายใหม่ที่มีความพร้อมที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาขยะนี้ให้หมดไปและเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร่งด่วน
อำเภอแม่สอดจัดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนครั้งที่หกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
อำเภอแม่สอดจัดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมธนสารสินที่ว่าการอำเภอแม่สอดโดยมีนายปรีชาใจเพชรนายอำเภอแม่สอดและพันเอกเทิดศักดิ์งามสนองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่เป็นประธานร่วมในที่ประชุมซึ่งมีหัวหน้าพร้อมตัวแทนส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนรัฐวิสาหกิจเข้าร่วมรับฟังการประชุมครั้งนี้จำนวนกว่า แปดสิบ คน โดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย ประธานในที่ประชุมมอบใบประกาศผลการคัดสรรรากวัฒนธรรมในระดับอำเภอให้กับประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอแม่สอด เรื่องการรับรองวาระการประชุมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดร่วมกับโรงพยาบาลแม่สอดเชิญชวนร่วมบริจาคโลหิตในวันอังคารที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอดเรื่องการประชาสัมพันธ์รวมน้ำใจช่วยเหลือชาวนาด้วยกระทรวงมหาดไทยแจ้งว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้จัดทำโครงการกองทุนชาวนาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรและหลีกเลี่ยงการพึ่งพิงแหล่งเงินกู้นอกระบบเรื่องโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเรื่องการประชาสัมพันธ์ประเด็นหลักในการจัดงานเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ชมรมผู้สูงอายุชุมชนตาลเดี่ยวจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพพร้อมประชุมประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ
ศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดและสมาชิกชมรมผู้สูงอายุชุมชนตาลเดี่ยวจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพพร้อมประชุมประจำเดือนพฤษภาคมโดยมีนายเมธายิ่งยวดประธานชมรมผู้สูงอายุชุมชนตาลเดี่ยว นายสุนทรอินหลวงประธานชุมชนตาลเดี่ยวและนายวิชัยใจเหล็กประธานชุมชนจอกจอนำสมาชิกชมรมผู้สูงอายุจัดกิจกรรมประจำเดือนเริ่มโดยนายเมธายิ่งยวดประธานชมรมผู้สูงอายุชุมชนตาลเดี่ยวจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนำสมาชิกไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิพร้อมร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนพฤษภาคมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจกิจกรรมช่วงเช้ามีการตรวจวัดความดันโลหิตตรวจสุขภาพในช่องปากทำทะเบียนประวัติการตรวจสุขภาพก่อนที่จะมีการประชุมประจำเดือนโดยมีทันตแพทย์หญิงนงลักษณ์แซ่ตั้งทันตแพทย์หญิงปฏิบัติการฝ่ายทันตกรรมโรงพยาบาลแม่สอดพร้อมเจ้าหน้าที่พยาบาลและเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดออกหน่วยให้บริการตรวจสุขภาพในช่องปากพร้อมจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในช่วงท้ายเป็นการร่วมกันรับประทานอาหารกลางวัน
โรงเรียนอิสลามศึกษาจัดกิจกรรมเดินรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก
ที่สนามกีฬาต้านยาเสพติดโรงเรียนอิสลามศึกษาเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนอิสลามศึกษาร่วมกับด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากสถานีตำรวจภูธรแม่สอดโรงพยาบาลแม่สอดร่วมจัดกิจกรรมเดินรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลกโดยมีนายสมศักดิ์จิตจำนงผู้อำนวยการโรงเรียนอิสลามศึกษาเป็นประธานในพิธีและพันตำรวจเอกดรปวงนครนครสติภาพผู้กำกับการด่านตรวจคนเข้าเมืองตากเป็นผู้กล่าวให้โอวาทถึงความสำคัญในการจัดกิจกรรมเดินรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลกครั้งนี้เนื่องจากองค์การอนามัยโลกเล็งเห็นถึงอันตรายของพิษภัยของบุหรี่และสุขภาพของผู้สูบบุหรี่รวมถึงผู้ที่ไม่สูบบุหรี่แต่ต้องมารับควันบุหรี่ด้วยตามที่องค์การอนามัยโลกได้รายงานว่าประชากรโลกเสียชีวิตจากการสูบบุหรี่ปีละสี่ล้านคนบุหรี่เป็นสาเหตุของการตายของประชากรโลกผู้สูบบุหรี่จะเป็นมะเร็งปอดโรคหลอดเลือดและโรคหัวใจโรคถุงลมโป่งพองและเส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบคนไทยเสียชีวิตจากการสูบบุหรี่ปีละ สี่หมื่นสองพัน คนเฉลี่ยวันละ หนึ่งร้อยสิบห้า คนโรงเรียนอิสลามศึกษาได้ตระหนักถึงพิษภัยที่มาจากบุหรี่จึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อการรณรงค์ให้ประชาชนครอบครัวชุมชนและสังคมตระหนักถึงพิษภัยของบุหรี่
คณะกรรมการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นจัดการประชุมคณะกรรมการกองทุนค่ะ
คณะกรรมการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น จัดการประชุมคณะกรรมการณห้องประชุมโกเมน สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด โดยมีนายกลวัฒน์เพชรก้อน หัวหน้าฝ่ายบริหารงานสาธารณสุขเป็นประธานการประชุม และเจ้าหน้าที่คณะทำงานกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น จากโรงพยาบาลแม่สอด คลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ตัวแทนอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน ร่วมประชุมในครั้งนี้ โดยมีหัวข้อการประชุมว่าด้วยเรื่อง แผนงานเสริมสร้างสุขภาพและป้องกันโรคในชุมชน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น เทศบาลนครแม่สอด ส่วนของคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมประกอบไปด้วย โครงการอนามัยเด็กวัยเรียน โครงการวัยเรียนวัยใสห่วงใยสุขภาพ โครงการเยาวชนยุคใหม่ใส่ใจสุขภาพ โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูงในเด็ก สิบห้า ปีในโรงเรียน โครงการแก้ไขปัญหาโภชนาการในเด็กชุมชน แรกเกิดถึง ห้า ปี โครงการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงโรคความดันโลหิตสูง และโรคเบาหวาน ในประชากรอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป โครงการสร้างเครือข่ายการดูแลผู้พิการผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาสในชุมชน โครงการผู้สูงวัยใส่ใจสุขภาพ โครงการอบรมฟื้นฟูอาสาสมัครสาธารณสุข ในส่วนของโรงพยาบาลแม่สอดประกอบด้วย โครงการกิจกรรมสายใยรักแห่งครอบครัวในชุมชนเทศบาลนครแม่สอด โครงการคัดกรองโรคความดันโลหิตสูง และโรคเบาหวานในประชากรอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปในเขตเทศบาล โครงการคัดกรองผู้มีภาวะเสี่ยงอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปในสถานศึกษา โครงการค้นหาคัดกรองผู้ป่วยวัณโรคในเขตเทศบาลนครแม่สอด โครงการคัดกรองค้นหานักเรียนที่มีปัญหาทางด้านการได้ยิน โครงการสายตาที่ดีเพื่อเด็กในวัยเรียน โครงการส่งเสริมการออกกำลังกาย รวมพลังสร้างสุขภาพในชุมชน โดยคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น ได้มีความเป็นห่วงในเรื่องสุขภาวะของนักเรียนในโรงเรียน ซึ่งในปัจจุบันการวัดค่า บี เอ็ม ไอ ปรากฏว่านักเรียนอยู่ในภาวะโรคอ้วน ซึ่งมีจำนวนหลายคน ซึ่งอยู่ในระหว่างการติดตามให้ความรู้และฝากถึงผู้ปกครองในเรื่องของการรับประทานอาหารของบุตรหลาน หากไม่รีบแก้ไขอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวนักเรียนได้ในอนาคต และสำหรับการคัดกรองผู้ป่วยวัณโรค ซึ่งได้ทำการคัดกรองไปแล้ว ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่มาก เพราะในชุมชนต่างๆ มีชาวต่างชาติอาศัยอยู่ในชุมชน ซึ่งเป็นพาหะ และสามารถติดต่อกับคนในชุมชนได้ จึงต้องเร่งแก้ไข และนำตัวผู้เป็นโรควัณโรคมารักษาอย่างเร่งด่วน และขอบคุณอาสาสมัครสาธารณสุข อสม และอสต ที่มีส่วนช่วยในการคัดกรองผู้ป่วยวัณโรค สามารถค้นหาผู้ป่วยในชุมชน และพามารักษาให้หาย ทำให้ผู้ป่วยโรควัณโรคในแต่ละชุมชน เริ่มลดน้อยลง
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า อำเภอแม่สอด จับกุมแก๊สหุงต้มเถื่อน ขณะกำลังลำเลียงข้ามไปยังฝั่งพม่า ได้ของกลางแก๊สหุงต้ม ห้าสิบ ถังค่ะ
พันโทสมศักดิ์จีนหลักร้อย เสนาธิการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นำกำลังทหารพรานร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สี่ อำเภอแม่สอด บุกจับกุมแก๊สหุงต้มจำนวน ห้าสิบ ถัง ถังละ สี่สิบแปด กิโลกรัม ที่บ้านท่าอาจ ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด ก่อนจับกุมได้ทหารได้ทำการตรวจลาดตระเวนตามแนวชายแดน บริเวณด่านพรมแดนไทยพม่า พบรถยนต์คันหนึ่งกำลังบรรทุกแก๊สหุงต้มจำนวนดังกล่าวนำถังแก๊สกลิ้งลงแม่น้ำเมย เพื่อนำลงเรือส่งไปยังฝั่งพม่า แต่มีเจ้าหน้าที่ทหารไปตรวจพบ จึงได้แสดงตัวจับกุม ทำให้รถยนต์บรรทุกแก๊สหุงต้มขับหลบหนีไป ทิ้งถังแก๊สไว้กระจัดกระจายทั้งฝั่ง ฝ่ายเจ้าหน้าที่ทหารจึงลงไปตรวจสอบ และตรึงกำลังตามแนวชายแดน ป้องกันการซุ่มโจมตีจากกองกำลังไม่ทราบฝ่าย ที่คุ้มกันอยู่ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน เจ้าหน้าที่ทหารแจ้งว่าจากการตรวจยึดจับกุมแล้วจะประสานกับด่านศุลกากรแม่สอดมารับของกลางไปดำเนินคดี และขยายผลต่อไป สำหรับขบวนการขนส่งแก๊สหุงต้มเถื่อน เป็นของนายทุนที่ลักลอบค้าแก๊สส่งยังฝั่งพม่าเป็นประจำ และลักลอบขนก่อนพ้นเวลาเคอร์ฟิวด้วย ซึ่งในจุดที่ทำการลักลอบขนส่งแก๊สนั้น เป็นจุดที่ทหารได้สั่งปิดท่าข้ามไปแล้ว ฝ่ายผู้ประกอบการยังได้อาศัยความเงียบ ส่งออกแก๊สไปยังจังหวัดเมียวดีของพม่าตรงข้ามอำเภอแม่สอด
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดช่วงเวลานี้แล้วค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်းမလေးရာဒီတချင်လေးခံစားပေးပါကောင်းမလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီးလေးဖွင့်မအောင်
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอนนายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ทีนี้โยมผู้ชายตอบว่า ผมชื่อ นายก ผมชื่อนายก ผมชื่อนายก ภาษาพม่าแปลว่า တပည့်တော်နာမည်ကောဖြစ်တယ် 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 หรือ ใช้คำว่า ဒကာနာမည်ကောဖြစ်တယ် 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 แล้วลงท้ายด้วย ขอรับ ภาษาไทยว่าขอรับก็ภาษาพม่าว่าพยา พยาพยาแปลว่าขอรับ สำหรับผู้หญิงคำตอบตัวอย่าง တပည့်တော်မ ขอไข่ဖြစ်တယ် တပည့်တော်မ ขอไข่ဖြစ်တယ် หรือဒကာမ ขอไข่ဖြစ်တယ် ဒကာမ ขอไข่ဖြစ်တယ် ဒကာ สำหรับผู้หญิง คำตอบยกตัวอย่างว่า ดิฉัน ชื่อ คอ ดิฉันชื่อคอภาษาพม่าแปลว่า တပည့်တော်မ နာမည်ခေါ်ဖြစ်တယ် တပည့်တော်မနာမည်ခေါ်ဖြစ်တယ် တပည့်တော်မနာမည်ခေါ်ဖြစ်တယ် หรือ ใช้คำว่าဒကာမก็ได้ ว่า ဒကာမနာမည်ခေါ်ဖြစ်တယ် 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 ที่นี่ก็เหมือนผู้ชาย อย่างคำลงท้ายนี่เหมือนผู้ชายว่า เจ้าข้าเจ้าข้าก็ภาษาพม่าว่าพญา พญาพญา တပည့်တော်မနာမည် ခေါ်ဖြစ်တယ်ဘုရား ဒကာမနာမည်ခေါ်ဖြစ်တယ်ဘုရား
ချစ်တယ်ချစ်တယ်ချစ်တယ်ပြောလိုက်ပါစေကွာလေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာ လွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြဲတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရဲ့ရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ် ချိန်နေပြီးရဲ့ရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ်
ประกาศจังหวัดตาก เรื่อง การชี้แจงประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน ตามรัฐธรรมนูญการปกครองของราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หนึ่ง และมาตรา สอง ประชาชนและกลุ่มพลังมวลชนต่างๆในพื้นที่ ให้ระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกทางการเมือง อันอาจเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ โดยขอให้ตระหนักถึงวิกฤตของชาติที่ต้องร่วมกันแก้ไข ถึงแม้ความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกัน แต่ต้องไม่แตกแยก ในส่วนของข้าราชการนั้น ให้หัวหน้าส่วนราชการทราบถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน และขอความร่วมมือวางตัวให้เหมาะสม เป็นกลาง ยึดถือความถูกต้องและผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ เพื่อสร้างสังคมให้เกิดรอยยิ้ม มีความรัก ความสามัคคี ประชาชนอยู่ดีมีสุข ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ประกาศสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดตาก เรื่องแจ้งย้ายสถานที่ให้บริการแก่ประชาชนในเขตพื้นที่ ห้า อำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้จัดทำการย้ายสถานที่ให้บริการจากเทศบาลนครแม่สอด เป็นที่ศาลาวัดชุมพลคีรี โดยมีกำหนดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยเจ้าหน้าที่จะทำการลงพื้นที่เพื่อให้บริการในวันอังคารที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และวันจันทร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป จึงขอแจ้งประชาสัมพันธ์แก่ผู้ที่ต้องการมาติดต่อกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ให้ได้ทราบโดยทั่วกัน ขอเชิญร่วมชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ว่าการอำเภอแม่สอด ร่วมกับธนาคารออมสินสาขาแม่สอด เป็นเจ้าภาพร่วมกันจัดการแข่งขันฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอดโดยกำหนดพิธีเปิดในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกา และได้ทำการแบ่งสายการแข่งขันได้แก่ สาย เอ หนึ่ง ทีมปกครองหน่วยงานอำเภอแม่สอด สาย เอ สอง สมาคมครูแม่สอด สาย เอ สาม ตชด.แม่สอด สาย เอ สี่ ชมรมพ่อค้าแม่สอด และสาย บี หนึ่ง ธนาคารออมสินสาขาแม่สอด สาย บี สอง สมาคมฟุตบอลแม่สอด สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาย บี สาม ชกรสี่ สาย บี สี่ แขวงการทางแม่สอด จึงขอเชิญประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจ เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกา ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอด
ครับอ่าสวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของบริษัทกันยงนะครับผมอ่ามาทำประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่แม่อ่าเทศบาลแม่สอดนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องปัญหาขยะมูลฝอยนะครับ ถ้าที่ใดขยะตกค้าง หรือมีคำชี้แนะตรงไหนให้โทรมาที่ service ของบริษัทผมนะครับอ่าเบอร์ ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด ครับผม ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด ครับ ขอบคุณครับ
โรงพยาบาลสามเงามีความประสงค์รับสมัครลูกจ้างชั่วคราวเงินบำรุง เพื่อปฏิบัติงานในตำแหน่ง พยาบาลวิชาชีพ สอง ตำแหน่ง นักวิชาการสาธารณสุข หนึ่ง ตำแหน่ง พนักงานช่วยเหลือคนไข้ หนึ่ง ตำแหน่ง พนักงานช่วยเหลือคนไข้ด้านการนวดไทย หนึ่ง ตำแหน่ง ผู้สนใจสามารถสมัครได้ที่โรงพยาบาลสามเงา งานการเจ้าหน้าที่ กลุ่มงานจัดการชั้นสอง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันและเวลาราชการ หรือโทร ศูนย์ ห้า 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 สี่ เก้า สอง ห้า เจ็ด ถึง แปด ข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลนครแม่สอด โดยเทศบาลนครแม่สอด โดยคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้รับสนับสนุนวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้บริการกลุ่มเป้าหมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย สอง ผู้ที่มีโรคเรื้อรังดังนี้ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหอบหืด โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระหว่างการรับเคมีบำบัด และโรคเบาหวาน สาม บุคคลที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป สี่ หญิงที่มีครรภ์อายุ สี่ เดือนขึ้นไป ห้า ผู้ที่มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือดัชนีมวลกายตั้งแต่ สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร หก ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ เจ็ด เด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปี แปด ผู้ป่วยทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการ คลินิกชุมชนอบอุ่นจึงขอแจ้งให้กลุ่มเป้าหมายทั้ง แปด ข้อข้างต้น สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ในวันราชการเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ คลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลนครแม่สอด ตรงข้ามสำนักงานที่ดิน อำเภอแม่สอด ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศสำนักงานประจำศาลจังหวัดแม่สอด เรื่อง การรับสมัครคัดเลือกบุคคลเป็นลูกจ้างชั่วคราว ตำแหน่งเจ้าพนักงานศาลยุติธรรม ผู้ประสงค์จะสมัครสอบคัดเลือกให้ขอยื่นใบสมัครด้วยตนเองที่สำนักงานประจำศาลจังหวัดแม่สอด ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันและเวลาราชการ และจะทำการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประจำศาลจังหวัดแม่สอด ประกาศสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตาก เรื่อง ขอเชิญประชุมรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชน ด้วยกรมทางหลวงชนบท โดยสำนักสำรวจและออกแบบจะดำเนินการสำรวจและออกแบบรายละเอียดโครงการก่อสร้างถนนตามผังเมืองรวม ถนนสายงองูสาม ผังเมืองรวมเมืองแม่สอด เพื่อให้ประชาชนเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องในการดำเนินโครงการนี้โดยการมีส่วนร่วมและร่วมแสดงความคิดเห็น จึงขอเชิญประชาชนผู้สนใจเข้าฟังการประชุมชี้แจงรายละเอียดโครงการ ซึ่งกำหนดในวันประชุมดังนี้ วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมโกเมนเทศบาลนครแม่สอด วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสายลวด มูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตร บุรฉัตร ได้จัดให้มีการคัดเลือกคนพิการดีเด่นในการพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อรับรางวัลหม่อมงามจิตร บุรฉัตร รางวัลสร้างเสริมคนดีมีคุณภาพในงาน วันหม่อมงามจิตร บุรฉัตร สร้างเสริมคนดีมีคุณธรรม ครั้งที่ สามสิบ ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงขอเชิญชวนหน่วยงานต่างๆ ส่งรายชื่อ เพื่อเข้าร่วมคัดเลือกคนพิการดีเด่น และเข้ารับรางวัลอันทรงเกียรติ หมดเขตรับสมัครวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่มูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตร บุรฉัตร โทร ศูนย์สอง สามห้าสี่ เจ็ดสามเก้าหนึ่ง ถึงสี่ ต่อ หนึ่งศูนย์สาม